ดีครับอีกเคสหนึ่งนะก็คือ การแก้ไขหน้าอกนะครับเคสนี้มีปัญหาที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามีเรื่องของ หน้าอกข้างขวานะหย่อนตัวที่เขาเรียกว่า bottoming out เนาะ เกิดจากการที่ซิลิโคนเดิมเนี่ยเขาผ่าตัดมาเนี่ยและมีการเซาะช่องที่ลึกเกินไปซิลิโคนก็มีการ drop นะเลื่อนลงต่ำกว่าปกตินะครับในขณะที่ข้างซ้ายเนี่ยไหลออกทางด้านข้างนะจะเห็นว่า หน้าอกเนี่ยมีความไม่สมดุลกันนะฮะซ้ายขวาเนี่ยแตกต่างกันอย่างค่อนข้างมากนะครับอันที่2ปัญหาที่2ก็คือเรื่องของคนไข้มีปัญหาเรื่องของผอมลงแล้วก็เกิดรอยย่นมากเลยบริเวณเนินอกนะครับไม่เห็นในท่านี้นะจะเห็นในท่ายืนของคนไข้นะครับเป็นรอยริ้วๆๆตามหน้าอกที่เขาเรียกว่า ripple นะครับ เดี๋ยวจะแก้2ปัญหาเนี่ยพร้อมๆกันรักษาเนี่ยเราก็จะใช้การผ่าตัดที่แผลราวนมนะครับใช้แผลเล็กได้แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนช่องซิลิโคนให้มันเหมาะสมกับซิลิโคนตัวใหม่นะครับเทคนิคอาจจะซับซ้อนหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ใช้การใส่ใต้กล้ามที่เรียกว่า MSMS นะฮะร่วมกับการใช้ซิลิโคน Motiva Joy นะครับเคสนี้คนไข้ผอมค่อนข้างมากคุณหมอตัดสินใจว่าจะไม่ฉีดไขมันนะไม่งั้นเนี่ยเขาสะโพกหรือว่าเอวเขาไม่ค่อยมีอยู่แล้วเราไม่สามารถจะดูดไขมันมาเพิ่มได้นะครับก็จะทำให้หุ่นเขาเสียมากยิ่งขึ้น นะครับการผ่าตัดเทคนิคที่ดีแล้วก็ซิลิโคนที่ดีเนี่ยสองอย่างนี้บวกกันเนี่ยควรจะทำให้คนไข้เนี่ย happy และหลังผ่าตัดนะครับเราจะเห็นว่าส่วนที่ระยะตรงนี้คือส่วนที่ตัวซิลิโคนนั้นไหลลงมาต่ำกว่าปกตินะครับที่เรียกว่า bottom out นะครับเดี๋ยวเราจะแก้ไขตรงนี้นะครับให้มันพอดีเส้นฐานอกใหม่ควรจะอยู่ในเส้นบนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูกันนะครับจะเห็นว่าตัวซิลิโคนตอนนี้เลื่อนขึ้นไปอยู่สูงกว่าตำแหน่งเส้นฐานเดิมแล้วนะครับอันนี้คือเส้นฐานอกใหม่นะครับจะแนบลงมาในตำแหน่งนี้นะ จะเห็นว่าตัวหน้าอกนะขึ้นมามีระดับเนินฐานที่ทับกันแล้วนะครับ ฐานที่ตกลงด้านล่างเนี่ยมีความแข็งแรงไม่ไหลลงมาแล้วนะ ด้านนี้ที่เคยไหลออกข้างตอนนี้ขยับกลับเข้ามาแล้วร่องอกสมมาตรกันดูดีนะครับมีความนุ่มนวลการเคลื่อนไหวดีรอยย่นนะครับที่มีก่อนผ่าตัดตอนนี้หายไปแล้วนะครับ นะก็ดูเรียบเนียนดีสวยงามดีโอเคครับเป็นที่พอใจ